หืม อีหยัง กินเป็นบ่เต้ย
เป็นตัว
เอ้า
ป้าให้เบิดจานบ่นี่ หรือว่าให้กิน
ป้าให้เบิดจาน
มาให้
บ่
เอาแซ่บไม่รู้ยัง
เอ้า หาเบิ่งข่าวบ่
ช่วงนี้กันจอมพลังกำลังมา อัดอย่างเดียว
กันจอมพลัง
ยี่ห้อแม่เป็น
ครับ มากินข้าวพี่น้อง ลาบหมูใส่เห็ด ข้าวไข่ แมง
นี้นะครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เป็นคนที่หายตัวไปอยู่นะฮะ สูญหายนะครับ หายจากบ้านของตัวเองในพื้นที่อำเภอครบุรี จังหวัดนครราชสีมานะครับ ตั้งแต่ 8 มกราคมนะ นี่วันที่ 26 มกราคมแล้วนะครับ ติดต่อไม่ได้เลยนะฮะ แล้วเธอเนี่ยมีสามีเป็นชาวต่างชาติ แล้วสามีเสียชีวิตไป ทิ้งสมบัติทิ้งมรดกเอาไว้ 13 ล้านบาท จากนั้นไปได้สามีใหม่เป็นชาวต่างชาติเหมือนกัน ซึ่งก็อยู่ด้วยกันจนปัจจุบันนี่แหละ แล้วอยู่ดีๆ หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยนะฮะ วันนี้ทีมข่าวของเราก็เลยไปที่บ้านของคุณอรทัยนะฮะ ที่หายตัวไปเนี่ยนะครับ ได้เจอกับน้องสาวนะครับ น้องสาวชื่อคุณธิดารัตน์นะครับ ธิดารัตน์บอกว่าพี่สาวคุณอรทัยเนี่ย ก่อนหน้านี้เคยมีสามีเป็นคนไทย แล้วมีลูกสาวเป็นลูกติดกับสามีคนไทยหนึ่งคน จากนั้นก็แยกกันไป แล้วพี่สาวก็ไปได้สามีเป็นชาวสวิตเซอร์แลนด์นะฮะ อยู่กินกันจนถึงปี 2563 สามีคนนี้เสียชีวิต ทิ้งทรัพย์สินเอาไว้ให้ 13 ล้านบาท
ค่ะ
ก่อนที่พี่สาวของเธอจะได้สามีใหม่เป็นชาวต่างชาติชาวสวิตเซอร์แลนด์เหมือนกัน ซึ่งสามีคนนี้ก็มาอยู่ที่บ้านพี่สาวที่โคราชนี่แหละที่คอนบุรี มาอยู่สัก2 ปีแล้วนะครับ จนกระทั่งเมื่อค่ำ8 มกราคมตัวเธอแล้วก็ญาติพี่น้องก็มาดื่มสังสรรค์กันอยู่ที่หน้าบ้านของพี่สาวนะอยู่หน้าบ้านเธอซึ่งอยู่ติดกับบ้านของพี่สาว คืนวันนั้นเธอได้ยินเสียงพี่สาวกับสามีมีปากเสียงกันอย่างรุนแรงแต่ไม่รู้เรื่องอะไรเพราะเขาทะเลาะกันเป็นภาษาอังกฤษ เธอก็บอกเธอก็จับใจความไม่ได้ว่าทะเลาะกันเรื่องอะไรก่อนจะเห็นพี่สาวของเธอเนี่ยมานั่งร้องไห้อยู่หน้าบ้านแต่ไม่ยอมพูดอะไรแล้วก็กลับเข้าไปในบ้าน เช้าวันรุ่งขึ้น 9 มกราคม สามีพี่สาว ถือกระเป๋าเดินทางใบใหญ่2-3 ใบ ขับรถเก๋งออกจากบ้านและไปคนเดียว ไม่บอกว่าไปไหนด้วย แล้วเธอก็ติดต่อพี่สาวของเธอไม่ได้อีกเลย ก็โทรไปหาสามีของพี่สาวชาวต่างชาติคนนี้ เขาบอกว่าอ๋ออรไทยเนี่ยไปเล่นพนัน
เป็นหยังวะ
ออกไปเล่นพนัน ซึ่งปกติพี่สาวเธอก็จะไปอย่างนี้บ้างอยู่แล้วก็ไม่ได้คิด
ไปข้างนอกอีบ่เต้ยมื้อนี้
ยังไม่ได้ไป
อะไร จนกระทั่ง 10 มกราคม
เราเสียเงินไปหลายกว่าเก่าอีก
สามีชาวต่างชาติคนนี้ กลับมาที่บ้าน ในวันนั้นมีคนไปเจอจักรยานยนต์ของ
โฆษณา เล่นการพนัน ปิดฝาร้าน
หายจากบ้านของตัวเองในพื้นที่อำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมานะครับตั้งแต่ 8 มกราคมนะ นี่วันนี้ 26 มกราคมแล้วนะครับติดต่อไม่ได้เลยนะฮะ แล้วเธอเนี่ย เคยมีสามีเป็นชาวต่างชาติแล้วสามีเสียชีวิตไปทิ้งสมบัติทิ้งมรดกเอาไว้ 13 ล้านบาท จากนั้นไปได้สามีใหม่เป็นชาวต่างชาติเหมือนกันซึ่งก็อยู่ด้วยกันจนปัจจุบันนี่แหละ
13 ล้านบาท
แล้วอยู่ดีๆหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยนะฮะวันนี้ทีมข่าวของเราก็เลยไปที่บ้านของ
ถ่ายวิดีโอหาโทรศัพท์เจ้าของ
คุณอรไทยนะฮะที่หายตัวไปเนี่ยนะครับไปเจอกับน้องสาวนะครับน้องสาวชื่อ
โอ้ย
ไปหมดแล้ว
คุณธิดารัตน์นะครับ ธิดารัตน์บอกว่าพี่สาวคืออรไทยเนี่ยก่อนหน้านี้เคยมีสามีเป็นคนไทยแล้วมีลูกสาวเป็นลูกติดกับสามีคนไทย1 คน จากนั้นก็แยกกันไปแล้วพี่สาวก็ไปได้สามีเป็นชาวสวิตเซอร์แลนด์นะฮะ อยู่กินกันจนถึงปี 2563 สามีคนนี้เสียชีวิต ทิ้งทรัพย์สินเอาไว้ให้ 13 ล้านบาท
อื้อหือ
ก่อนที่พี่สาวของเธอจะได้สามีใหม่เป็นชาวต่างชาติชาวสวิตเซอร์แลนด์เหมือนกัน
ต่างประเทศครับ
ซึ่งสามีคนนี้ก็มาอยู่ที่บ้านพี่สาวที่โคราชนี่แหละที่คอนบุรี มาอยู่สัก2 ปีแล้วนะครับ จนกระทั่งเมื่อค่ำ8 มกราคม ตัวเธอแล้วก็ญาติพี่น้องก็มาดื่มสังสรรค์กันอยู่ที่หน้าบ้านของพี่สาวนะอยู่หน้าบ้านเธอ ซึ่งอยู่ติดกับบ้านของพี่สาว คืนวันนั้นเธอได้ยินเสียงพี่สาวกับสามีมีปากเสียงกันอย่างรุนแรง แต่ไม่รู้เรื่องอะไรเพราะเขาทะเลาะกันเป็นภาษาอังกฤษ เธอก็บอกเธอก็จับใจความไม่ได้ว่าทะเลาะกันเรื่องอะไร ก่อนจะเห็นพี่สาวของเธอเนี่ยมานั่งร้องไห้อยู่หน้าบ้าน แต่ไม่ยอมพูดอะไร แล้วก็กลับเข้าไปในบ้าน เช้าวันรุ่งขึ้น 9 มกราคม สามีพี่สาวถือกระเป๋าเดินทางใบใหญ่2-3 ใบ ขับรถเก๋งออกจากบ้านและไปคนเดียว ไม่บอกว่าไปไหนด้วย แล้วเธอก็ติดต่อพี่สาวของเธอไม่ได้อีกเลย ก็โทรไปหาสามีของพี่สาว ชาวต่างชาติคนนี้ เขาบอกว่าอ๋ออรไทยเนี่ยไปเล่นพนัน ออกไปเล่นพนัน ซึ่งปกติพี่สาวเธอก็จะไปอย่างนี้บ้างอยู่แล้ว
อ่านรบแล้ว
มาข่าบ่สรุป
ก็ไม่ได้คิดอะไร จนกระทั่ง 10 มกราคม
เดี๋ยวเห็นเงินหลายมาดิ มาข่าว
บ่
สามีชาวต่างชาติคนนี้ กลับมาที่บ้าน ในวันนั้นมีคนไปเจอจักรยานยนต์ของพี่สาวเธอ จอดทิ้งไว้ที่ทุ่งนาห่างจากบ้าน 2 กิโลเมตร
อืม
เนี่ยเป็นสุขสับ
แล้วก็ยังไม่เจอพี่สาวเธอ ที่บ้านก็ไม่อยู่ ตกลงหายไปไหน หลายวันแล้ว เห็นครั้งสุดท้ายคือ 8 มกราคมที่มีดื่มสังสรรค์แล้วออกมานั่งร้องไห้อยู่หน้าบ้านใช่ไหม ก็เลยไปแจ้งความที่สภ.คอนบุรีให้ช่วยตามหา แต่จนกระถึงโอ้โหเนี่ยจนกระทั่งถึงวันนี้แล้วฮะ 26 มกราคมก็ยังไม่ได้ร่องรอยเลยนะครับ